ทำทำไมฉากหลังเครดิต กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube Channel Scoop Viewfinder เพราะถ้าคุณเป็นคอภาพยนตร์แล้วก็ ผมว่าเราคือพวกเดียวกันครับ <laughs> พูดถึงฉากท้ายเครดิตของภาพยนตร์เรื่อง Venom และ There Be Carnage รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับ ไม่ spoil นะครับ ใครที่ดูแล้วเนี่ย ผมว่าต่อให้ไม่อินไม่สนใจ Venom หรือว่ารู้สึกเฉยๆกับหนัง Venom หรือไม่สนุกก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฉากหลังเครดิตของหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่ามันฮือฮาจริงๆครับ เกิดอะไรขึ้น มันตอนไหนที่ไหนยังไงไม่ต้องตอบนะครับ เดี๋ยว spoil ผมแค่จะบอกว่าฉากความยาวนาทีกว่าๆเนี่ย มันช่างส่งอิทธิพลต่อเราคนที่ติดตามหนังซุปเปอร์ฮีโร่มาเป็น 10 ปีจริงๆครับ ซึ่งเรื่องของฉากหลังเครดิตของหนังเรื่อง Venom ภาค 2 นะครับ รวมไปถึง Spider-Man No Way Home เนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรกับหนังเรื่องต่อไปที่เราจะได้ดูในอนาคตเนี่ย อันนี้เราต้องรอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ครับ แต่อย่างที่บอกครับ ฉาก post credit scene เหล่านี้เนี่ยมันสร้างความรู้สึกว่าอันเนี้ยเราต้องรอดู แต่สิ่งที่น่าสนใจและน่าพูดถึงณวันนี้ก็คือ เอาเฉพาะจักรวาลภาพยนตร์ที่เป็นจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MCU DCEU SPU MU สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แทบจะกลายเป็นวัฒนธรรมของจักรวาลหนังยอดมนุษย์ รวมถึงเกือบจะกลายเป็นสิ่งที่ต้องมีของหนังบล็อกบัสเตอร์ยุคใหม่ก็คือ การใส่ฉากท้ายเครดิตเรียกน้ำย่อยลงไปในหนังที่กำลังจะจบครับ และอย่างที่บอกครับจักรวาลยอดมนุษย์ต้องมีหนังหลายๆเรื่องก็เลยทำบ้างอย่างมีนัยสำคัญครับ ซึ่งในคำว่าการใส่ฉาก post credit scene อย่างมีนัยสำคัญลงไปเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูใน post credit scene ของหนังในอดีตจำนวนมากนะครับ ผมว่าเราพอจะบอกได้ครับว่าฉากส่วนใหญ่ที่อยู่หลังเครดิตของหนังระดับตำนานหลายๆเรื่องเนี่ย
Well, I'll give him another 20 minutes.
แทบจะ 100% เต็มแหละครับ พวกเขาใส่มันลงไปเพียงเพื่อจะเป็นของแถมครับ ซึ่งมันก็เป็นของแถมอย่างที่ว่าครับ ฉากเหล่านั้นแค่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างรอยยิ้ม ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่อง หรือว่าเนื้อเรื่องที่กำลังจะเดินไปในอนาคตเลยครับ ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่หนังยอดมนุษย์สมัยนี้ทำกันครับ เพราะตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกในปี 2008 แล้วล่ะครับ หลังจากหนังจบเรียบร้อยไปแล้ว สิ่งที่ Marvel Studio ใส่มาก่อนที่ผู้ชมจะลุกจากที่นั่งก็คือ การปรากฏตัวของตัวละคร Nick Fury ครั้งแรกใน Marvel Cinematic Universe ครับ
Director of S.H.I.E.L.D.
ซึ่งชัดเจนนะครับว่าฉาก post credit ของหนัง Marvel หลังจากนั้นเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นฉากขำๆเหมือนอย่างที่หนังในตำนานเขาทำกันมาครับ ฉากหลังเครดิตเหล่านี้มันทำหน้าที่ในการส่งไม้ต่อไปยังงานเรื่องต่อไปของสตูดิโอทั้งตอนเปิดตัวทอใน Iron Man 2 ตอนที่ Nick Fury ดึงกัปตันอเมริกาเข้าทีม Avengers ในตอนจบของ First Avengers การปรากฏตัวครั้งแรกของธานอสใน The Avengers การปูเรื่องของ Infinity Stone ต่อใน Thor The Dark World ฉากธานอสได้ถุงมือใน Avengers Age of Ultron หรือตอนที่โฮปแวนไดได้ชุด The Wasp ใน Ant-Man จังหวะที่เขามอร์ดอเหมือนจะกลายเป็นตัวร้ายใน Doctor Strange หรือตอนที่ Nick Fury ส่งข้อความตาม Captain Marvel ใน Avengers Infinity War ครับ ซึ่งชัดเจนแหละครับว่าการใส่ post credit scene เข้ามาเนี่ยมันสร้างความรู้สึกอยากไปต่อกับจักรวาล Marvel มากๆนะครับรวมทั้งกระทั่งล่าสุด อันนี้ใครยังไม่ได้ดู Venom 2เนี่ยต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามัน spoil นะครับ ในหนัง Venom ภาค 2 หรือว่า Venom Let There Be Carnage มาจนถึงวันนี้ใน Spider-Man No Way Home เนี่ย พวกเขาใส่ฉากที่ดูเหมือนจะเป็นการเชื่อมต่อจักรวาล Marvel ของ Sony Picture กับจักรวาล Marvel ของ Marvel Studio ที่เป็น Marvel Cinematic Universe เข้าด้วยกันครับ ซึ่งหลังจากฉากเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาคำถามมันก็พุ่งตรงไปที่เควินไฟกีเลยครับว่าอนาคตข้างหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งเควินเฟกีเองตอบคำถามนี้กับสื่อมวลชนนะครับว่าเท่าที่ผมบอกได้ก็คือมันถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้เรามีทีมของ Sony กับทีมของ Marvel เรามีทีมของ Venom กับทีมของ Spider-Man No Way Home และทั้งสองทีมเขาทำงานร่วมกันครับ ดังนั้นชัดเจนนะครับว่าฉากท้ายเครดิตของหนังซูเปอร์ฮีโร่ปัจจุบันเนี่ยมันทำหน้าที่กระตุ้นความอยากของแฟนๆให้อยากไปต่อไปต่อไปต่อกับจักรวาลหนังของพวกเขาเรื่อยๆครับ และเมื่อฉากเหล่านั้นมันทำหน้าที่เหล่านี้ แล้วมันก็ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินจนทำให้ฉาก post credit scene เหล่านี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่แทบจะขาดไปไม่ได้แล้วครับสำหรับหนังบล็อกบัสเตอร์ทั้งหลายนะครับแต่ในขณะเดียวกันไอ้วัฒนธรรมฉากหลังเครดิตเหล่านี้มันกลับสร้างปัญหาไม่น้อยครับ ลำดับแรกก่อนนะครับ เป็นปัญหาขำๆไม่ซีเรียสอะไรมากมายครับ เพราะอย่างที่รู้ครับว่าฉากเหล่านี้มันทำหน้าที่เกริ่นเรื่องราวที่กำลังจะไปต่อในอนาคต หลายทีเมื่อเรื่องราวในอนาคตมันถูกหยิบมาพูดถึงก่อนในช่วงเวลาที่ดูจะก่อนหรือว่าเร็วเกินไปเนี่ยมันนำมาซึ่งความผิดพลาดได้เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ธานอสโผล่หน้ามาครั้งแรก ที่ทำให้จักรวาล marvel มีธานอสที่ทั้งหน้าตาและสีผิวเปลี่ยนไปตลอดเวลาไม่ continue ครับ หรือกระทั่งใน Guardians of the Galaxy นะครับ ที่มีการใส่ฉาก Cocoon ของอดัมเร็วจนเกินไปเนี่ย จนถึงป่านนี้เวลาผ่านไป 4 ปี ไอ้ที่เจมส์กันเคยเกริ่นเอาไว้ตอนนั้น ยังไม่ได้ถูกสานต่อเลยครับ หรือ Venom ตอน post credit ของหนังภาคแรกการเปิดตัวตัวละครคลีตัสคาซิดีที่แสดงโดยวูดดี้แฮริสันก็ดูเหมือนว่าตอนนั้น Image ภาพลักษณ์ของตัวละครคลีตัสคาซิดีมันจะยังไม่ค่อยลงตัวครับทำให้เมื่อถึงเวลาที่ตัวละครตัวนี้ต้องปรากฏตัวจริงๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาสีผมกระทั่งทรงผมของเขามีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วในมุมของคนดูนะครับปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาหยุมหยิมเล็กน้อยมากครับระดับที่ผมว่าเราสามารถใช้คำว่าผิดก็ไม่เห็นเป็นไรได้อย่างเต็มปากครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึง post credit scene ที่ว่าปัญหามันไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่ามีผู้กำกับหลายๆคนเนี่ยเขาแสดงความเห็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมการใส่ฉาก post credit scene เหล่านี้เอาไว้ครับและอย่างที่บอกครับความเห็นของแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมันฟังขึ้นมากๆเลยครับ เริ่มจากผู้กำกับที่เคยทำงานกำกับหนังยอดมนุษย์เอาไว้แล้วดีเลิศเลยครับนั่นก็คือเจมส์แมนโกอดีตผู้กำกับโลแกนหนังเรื่องสุดท้ายของวูล์ฟเวอรีนนั่นเองครับ ตัวเจมส์แมนโกเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการใส่ post credit scene นะครับแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนครับโดยเจมส์แมนโกอธิบายความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อฉากเหล่านั้นว่าไอเดียของการทำฉาก post credit scene เหล่านี้เนี่ยมันน่าอายชิบหายเลยเพราะผมเห็นนะครับว่าหลายเรื่องทำฉากพวกนี้ขึ้นมาเพราะพวกเขาแม่งหาทางจบสวยๆให้ประทับใจไม่ได้มันก็เลยต้องเอาของที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องต่อไปเนี่ยเข้ามาใส่ในตอนท้ายเหมือนกับเป็นการหลอกให้คนดูตื่นเต้นการกระทำแบบนี้มันน่าละอายจะตายไปที่ทำให้คนดูเสพติดฉากท้ายเครดิตแบบนี้ไม่ว่าไอฉากพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดกระแสใน Twitter หรือว่าเกิดการรีทวิตกี่หมื่นครั้งก็ตามมันก็ยังโคตรบรมน่าขายหน้าเลยเพราะสำหรับคนทำหนังแล้วมันคือการกระทำที่ขี้โกงเหลือเกิน ซึ่งความเห็นของเจมส์แมนโกเองนะครับก็ดูแล้วใกล้เคียงกับผู้กำกับที่ผมว่าหลายคนยอมรับฝีมือมากๆแล้วครับอย่างเดนิสวิลเลเนิฟครับตัวเดนิสวิลเลเนิฟเองเพิ่งจะมีผลงานใหญ่อย่างดูนนะครับแล้วก็เพราะว่าหนังเรื่องดูนนี่แหละครับที่ทำให้เดนิสวิลเลเนิฟต้องมานั่งตอบคำถามเรื่อง post credit scene เหตุผลก็อย่างที่เราได้ดูดูนมานั่นแหละครับดูนเนี่ยมันไม่ได้จบในภาคแรกไอ้ภาคแรกที่เราดูกันไปมันแค่การเกริ่นครับและมันก็เป็นการจบที่ไม่จบเอาซะเลยครับดังนั้นตามตรรกะของคนดูหนังในยุคปัจจุบันดูนมันต้องมีการใส่ฉากหลังเครดิตให้คนดูรู้สึกกระชุ่มกระชวยว่าในหนังภาคต่อไปเราจะได้เห็นอะไรบ้างแต่เดนิสวิลเลเนิฟไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นครับและเขาเองก็อธิบายความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อวัฒนธรรมการใส่ฉาก post credit scene เอาไว้ว่า ผมไม่ชอบฉากท้ายเครดิตครับ เพราะสำหรับภาพยนตร์มันจำเป็นจะต้องมีอารมณ์สุดท้าย หรือว่า Final Emotion ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะสร้างขึ้นมาในเฟรมสุดท้ายของภาพยนตร์ครับ ผมไม่อยากทำให้ความตั้งใจนั้นต้องเสียไปเพราะว่าฉาก post credit นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องดูนจึงไม่มีฉากหลังเครดิต ซึ่งผมเองไม่เคยใช้ฉากหลังเครดิตเหล่านี้เลย และก็คงจะไม่มีวันใส่ของเหล่านั้นลงไปในผลงานของตัวเองอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะการแสดงความเห็นอย่างเผ็ดร้อนในแบบของเจมส์แมนโกนะครับหรือความพยายามในการอธิบายอย่างเรียบง่ายแต่เข้าใจได้ของเดนิสวิลเลเนิฟทั้งคู่มีความรู้สึกต่อฉาก post credit scene ไม่ต่างกันครับว่าที่พวกเขาไม่ชอบฉากเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า มันส่งผลต่ออารมณ์สุดท้ายของหนังครับไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตามซึ่งเรื่องนี้ผมว่าจริงครับเพราะเราสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ได้ครับโดยการสังเกตจากในโรงภาพยนตร์เลยครับโดยเฉพาะหนังที่มี post credit scene ว่าหลังจากหนังจบเนี่ยคนดูในรอบนั้นๆส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขากำลังพูดถึงอะไรกันตอนที่เดินออกจากโรงหนังหรือว่าตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำครับผมว่าชัดเจนนะครับอย่างตอนจบ Eternals เนี่ยร้อยทั้งร้อยครับทุกคนก็หันหน้ามาคุยกันแล้วครับว่าเสียงที่พูดเมื่อกี้เสียงของใครดาบอะไรเขาจะกลายเป็น Black Knight ใช่ไหมโดยไม่มีใครสนใจเลยครับว่าไอ้เรื่องที่ Eternals ต้องเผชิญมากว่า2ชั่วโมงกว่าๆในเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างไร เวนอมและ There Be Carnage เองก็ไม่ต่างกันครับทุกคนสนใจแต่ว่าเอ็ดดี้กับเวนอมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งกำลังตื่นเต้นกับการรวมจักรวาลโดยทุกคนแทบจะลืมไปหมดแล้วล่ะครับว่าไอ้คาร์เนจเนี่ยมันทำอะไรมาตลอดทั้งเรื่องกระทั่งหนังไทยเรื่อง 4 Kings เนี่ยพอหนังจบปุ๊บเนี่ยไม่มีใครสนใจชีวิตของดาบิลลี่หรือกระทั่งประเด็นว่าเด็กมันจะตีกันทำไมเนี่ยทุกคนสนใจอย่างเดียวแหละครับกับเรื่องบ่างกนกกับอัลบั้มหน้าของแกครับ ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องเดียวกันครับและมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันน่าสนใจครับเพราะไม่ว่าฉากท้ายเครดิตเนี่ยมันจะตื่นเต้นหรือกระตุ้นความอยากดูในหนังเรื่องต่อไปของเราได้ดีขนาดไหนในทางกลับกันคำถามที่ตามมาก็คือจริงๆแล้วการใส่ฉากเซอร์ไพรส์มาแย่งซีนหนังตอนสุดท้ายเนี่ยจนคนดูหันความสนใจไปที่เรื่องต่อไปกันหมดแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจริงๆหรืออันนี้ผมว่าเราหาคำตอบแบบเหมารวมไม่ได้ครับมันต้องตอบตามความรู้สึกของใครของมันแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าถ้าต้องแลกความรู้สึกสุดท้ายของหนังทั้งเรื่องกับฉาก post credit ไม่กี่วินาทีผมขอเก็บความประทับใจของหนังเรื่องนั้นๆที่ดูมาแบบนี้น่าจะดีกว่าถ้าคิดแบบนั้นไม่ยากครับลุกออกมาเลยครับหลังจากที่หนังจบลุกออกมาโดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับว่ามันจะมีฉากอะไรต่อท้ายเครดิตเหล่านี้หรือไม่เพราะการเดินออกมาก่อนที่ฉาก post credit scene ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยแม้แต่น้อยเชิญเลยครับถ้าคุณใจแข็งพอแล้วสามารถทำมันได้จริงนะครับ <laughs>